สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ 25 เมษายน 2564 นะครับมาช้านิดนึงช่วงนี้ ก็ยุ่งพอสมควรครับแล้วก็ดูสถานการณ์โควิดบ้านเราก็แย่ลงเรื่อยๆยังไงก็ดูแลสุขภาพของตัวเองทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มีเวลาเล่าเรื่อง Fundamental ค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปธุระแล้ว ก็จะโฟกัสที่ Technical Analysis ไปเลยนะครับใช้เวลาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นทบทวนกราฟกันก่อนนะครับสัปดาห์ที่แล้ว ทองคำยังขยับไปได้ไม่ถึงไหนนะครับก็คือถ้าดูกรอบ Time Frame Daily ยังถือว่า เป็น sideway ที่ขึ้นขึ้นลงลงยังไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดใน Time Frame ที่เล็กลงอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเราแวะมาดูข่าวในตารางสัปดาห์หน้ากันนิดนึงก่อนที่จะไปดูที่กราฟนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ย มันมีข่าวที่เราควรจะให้ความสำคัญอยู่ที่ วันพฤหัสนะครับ ตีหนึ่งก็คือคืนวันพุธบ้านเรานะครับวันที่20คืนวันพุธที่28นะครับแต่ว่ามันจะเป็น เช้ามืดตีหนึ่งวันพฤหัสที่29นะครับอันนี้จะเป็นถ้อยแถลงของ FOMC นะครับแล้วก็ มีตัวเลข GDP ของอเมริกาด้วยนะครับ ในวันเดียวกันนะครับคือตีหนึ่งเนี่ยตัว อัตราดอกเบี้ยจะประกาศก่อนซึ่งคิดว่าคงเท่าเดิมครับไม่น่าจะเปลี่ยนอะไร แต่ว่าตัว statement เนี่ยเป็นตัวที่เราจะต้องจับตาดูเพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วมันมีเรื่องของ การ จะขึ้นภาษีของทางคุณโจไบเดน เริ่มมีข่าวตัวนี้ออกมานะครับก็ มันไปสร้างความวิตกกังวล ในตลาดหุ้นพอสมควรนะครับเพราะว่า เราจะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีการเทขายตลาดหุ้นจากข่าวนี้ออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ ในวันเดียวกันเนี่ยประมาณทุ่มครึ่งก็จะมีตัวเลขตัวประมาณการ GDP ในรอบไตรมาสตัวนี้ก็สำคัญนะครับดังนั้น ในวันพฤหัสถือเป็นวัน May Day ของ US ดอลลาร์นะครับแล้วก็มันไปกระทบกับทองคำด้วยแน่นอนเราจะต้อง ติดตามข่าวตัวนี้นะครับอันนี้คือ ข่าวในตารางนะครับส่วนข่าวนอกตารางถ้ามันมานอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังบอกไม่ได้ถ้าเร็วที่สุด ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามก็ ส่วนตัวผมเนี่ยผมดูใน Twitter นะครับ Twitter ของสำนักข่าวต่างๆก็จะไปดูในนั้นแทน โอเคเดี๋ยวไปดูกันที่กราฟต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กราฟ Time Frame Day กับแนวรับแนวต้านก่อนนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทองคำ5วัน 1 2 3 4 5เนี่ยก็ถือว่ายังเคลื่อนที่อยู่ใน กรอบประมาณนี้นะครับราคาประมาณ 1,720 ถึง 1,798 แถวๆนี้นะครับก็ยัง ไปไหนไม่ได้ไกลนะครับแล้วก็ดูลักษณะของตลาดก็ยังเป็นไซด์เวย์อยู่ ทั้งในกรอบ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับซึ่งเราจะเห็นว่า ถ้าไม่ได้ดู fundamental ใดๆเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟมันเริ่มชะลอกำลังแล้วนะครับ ถ้าดูในกรอบ time frame day แล้วก็ถ้าเราลงไปดูในกรอบ time frame ที่เล็กลงเนี่ย เราจะเห็น divergence แล้วนะครับที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้คือ divergence เพียงแต่ว่ามันเป็น divergence ในลูกเดียวกันนะครับ ตัวนี้ divergence ในลูกเดียวกันมันก็ย่อครับ เพียงแต่ว่าการย่อเนี่ยมันอาจจะย่อลงไปได้ไม่ลึกมากนะครับ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่า แนวโน้มโอกาสตอนนี้เราควรจะหาจังหวะเข้าซื้อหรือเข้าขายกันแน่นะครับ ก่อนอื่นเรากลับไปดูที่แนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราให้แนวต้าน ตรงนี้ไว้ 1,785 นะครับ มันก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ยังไปได้ไม่ไกลนะครับ ยังอยู่แถวแถวโซนไม่เกิน 1,800 นะครับ แนวต้านถัดไปก็ 1817 ถึง 1820 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่ให้ไว้ แล้วก็ 1851 กับ 1,900 นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยผมลาก swing curve นี้ให้ swing curve หนึ่งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใช้ Fibonacci level ที่ 50.0 นะครับในการ กำหนด แนวรับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,737 อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆแต่ว่า ความเป็นจริงมันก็จะมีบวกลบบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ไปดูในรายละเอียดใน time frame เล็กๆกันอีกทีนึงนะครับ ส่วน low เดิมอันนี้เป็นแนวรับโดยธรรมชาติก็ไม่พูดถึง ถ้าเขาทะลุ low นี้ลงไปได้แนวรับที่น่าสนใจมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,657 นะครับแถวๆนี้นะครับ แต่แนวรับที่ผมให้ความ สนใจในการที่จะเข้าช้อนซื้ออีกรอบนึงมันจะไม่ใช่แนวรับที่เป็นตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างล่าง ก็อาจจะอยู่ในแนว trend line ตัวนี้แหละ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ สามารถมาแตะในตรงไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามตลาดในระยะยาวกันต่อไปนะครับ คราวนี้มาดูที่ time frame 4 ชั่วโมงว่าเราเห็นอะไรบ้าง มีแนวรับแนวต้านไปแล้วนะครับ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย สิ่งที่เรา เห็นเดี๋ยว อันนี้เป็น แนวต้านถัดไปนะครับ ประมาณ 1,820 ประมาณ 1,817 แถวๆนี้นะครับ เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วว่า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเขามี divergence ในกรอบ นี้เกิดขึ้นไปแล้ว เพียงแต่ว่ามันเป็น divergence ที่ เกิดขึ้นในลูกเดียวกันนะครับงั้นการย่อตัวของ divergence ในลักษณะนี้มันจะย่อได้ อาจจะไม่ลึกมากนะครับ แล้วมันก็จะสามารถ rebound ตัวกลับไปได้ คราวนี้เมื่อเราเห็น divergence เริ่มโผล่มาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรครับ คือถ้าเพื่อนๆที่เปิด buy เอาไว้นะครับ ก็พิจารณาที่จะ cut กำไรนะครับ แล้วก็ ปิดกำไรบางส่วนไปเสียนะครับ ถ้าสมมุติว่าตลาดมันไม่ได้เป็นไปตามใจเราเนี่ย ก็ขยับ stop loss แล้วก็ถ้ามันชน stop loss ก็ยังมีกำไรอยู่ อันนี้คือขา buy นะครับ ที่เปิด buy เอาไว้ไม่ว่าจะตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าสัญญาณ divergence มันเริ่มมาเนี่ย มันบอกว่ามันอาจจะมีการ pullback ย่อตัวลงมาลึกๆอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูตัวนี้ ดู Indicator ข้างล่างนะครับ ตัว Stochastic ตอนนี้มันวิ่งลงมาจะถึง Oversold แล้วในกรอบ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามันย่อตัวลงมาเนี่ยแล้วถึงโซน Oversold กับแนวรับข้างล่างเนี่ย มันอาจจะ rebound กลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทำ new high ทำ new high แล้วมันอาจจะเกิด divergence อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคาดการณ์ตลาดเอาไว้ว่า ถ้าในกรณีที่เขาขยับ sideway down ลงเรื่อยๆนะครับ ไม่หวือหวาเนี่ย แล้ว Stochastic ลงมาอยู่ข้างล่าง ผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะ ดีดขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ทำ divergence คือถ้าเราเห็น divergence ที่มันเป็นลักษณะแยกลูก มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น ในการที่จะเกิดการแรงเทขายลงมาลึกๆนะครับ หมายความว่า ถ้าสมมุติว่าตัว MACD เนี่ยสามารถลงมาอยู่ข้างล่าง เส้นศูนย์ได้นิดหนึ่งหรืออาจจะใกล้เคียงอย่างเงี้ยครับ Stochastic ก็ลงมาข้างล่าง เสร็จแล้วมีแรงซื้อดีดกลับเข้ามาในตลาดเนี่ยแล้วทำ new high นะครับ ทำ new high แล้ว สามารถที่จะเห็น divergence ในกรอบ time frame 4 ชั่วโมงที่เป็นแบบแยกลูกอะครับ คล้ายๆอย่างเงี้ยครับ คล้ายๆอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามันเกิด divergence ในลักษณะแยกลูกของ MACD อย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่ราคามันจะ ร่วงลงยาวกว่า divergence ที่เกิดในลักษณะที่เป็นลูกเดียวกันนะครับ อันนี้คือ ความเป็นไปได้ในเชิงเทคนิคที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ถามว่าแนวรับข้างล่างที่มันน่าจะเกิดการ rebound กลับไปจะอยู่ตรงไหนนะครับ โดยเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้แล้วเนี่ยผมก็ ทำเหมือนเดิมที่อธิบายเพื่อนๆไว้ก็คือใช้ Fibonacci level นะครับ เนื่องจากว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาทำ new high ตรงนี้ไปใช่ไหมครับ เราก็ลาก Fibo ใหม่นะครับ เหมือนกับที่อธิบายไว้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วเขาถึงประมาณตรงนี้ new high แต่ว่า สัปดาห์ก่อนหน้านี้เขาถึง new high ตรงนี้ แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย new high เขาทำไปใหม่ขึ้นมาข้างบนใช่ไหมครับ เราก็ลากถึงตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นแนวรับข้างล่างอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้อธิบายไว้นะครับ ก็คือ แนว 23.6 อันนี้ ถูกใช้งานไปแล้วนะครับ ถ้าจะเข้า buy ตรงนี้ ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ คิดว่าไม่ปลอดภัยนะครับ แนวที่ถัดลงมาเนี่ยมันจะเป็นประมาณ 1,750 ที่ 38.2 ดังนั้นโอกาสที่มันจะเกิด rebound ได้ ถ้าสมมติว่าราคามันยังขยับลงแล้วก็เขียวแดงเขียวแดง ลงเรื่อยๆเนี่ยแนวรับตัวเนี้ย 38.2 เนี่ยครับ กับ Stochastic ที่ลงมาข้างล่างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดการดีดตัวขึ้นไปได้ แต่ว่าถ้ามันทะลุ 38.2 มาเนี่ย แนวที่ผม เล็งเอาไว้คือ 50.0 ตรงนี้จะแข็งแรงกว่า 38.2 นะครับ แถว Fibo 50.0 เนี่ยประมาณ 1,730 เศษๆเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าแนวนี้นะครับ อันถ้าโอกาสเปิด buy ถ้าจะรอ ให้ ความน่าจะเป็นสูงกว่าเนี่ย ก็คือรอที่ 50.0 เพียงแต่ว่าถ้าจะเข้า 38.2 ก็ต้องดูลักษณะการลงของกราฟก่อนนะครับจะเพิ่งผลีผลามถ้ามันลงแบบ แดงๆชันๆอย่างนี้ก็ ถ้ามันลงคล้ายๆอย่างนี้ก็ให้ชะลอก่อนนะครับดูท่าทีของเขาก่อนว่าเขาอ่อนกำลังลงหรือเปล่าถ้าจะเทรดแบบ เปิด order buy สวนทางนะครับ คือเนื่องจากว่าถ้าเพื่อนๆจะหาจังหวะเข้า buy เข้า order buy ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเข้าที่ 38.2 หรือ 50.0 เนี่ยเนื่องจากว่ามันมาค่อนข้างจะไกลมากแล้วนะครับ ผมถือว่ามันเกือบ จะสิ้นสุดเทรนแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนทุบลงมาลึกๆนะครับนั้นถ้าเราเข้าช่วงนี้เนี่ย ขอให้ money management ให้ดีนะครับ คือถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมเข้าที่ 38.2 เนี่ย stop loss ผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 50.0 นะครับแต่ถ้าผมเข้าออเดอร์ที่แถวๆ 50.0 เนี่ย stop loss ผมก็จะอยู่ไม่เกิน 61.8 อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับ เป้ากำไรผมก็จะอยู่ที่ high เดิม คราวนี้โดยส่วนตัวผมเล็งที่จะเปิด sell หรือเปิด buy กันแน่นะครับ ตอนนี้ผมจะไม่หาโอกาสเปิด follow buy แล้วนะครับ ผมจะหาโอกาสที่จะเปิด sell แล้วล่ะตอนนี้นะครับ เพียงแต่ว่าผมรอ indicator ให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับ indicator ที่รออยู่คืออะไร 1 ตัว stochastic ต้องมาอยู่ข้างบน ซึ่งตอนนี้ time frame day เนี่ยมัน overbought แล้วเรียบร้อยนะครับ เข้าเงื่อนไขที่ 1 นะครับ แต่ว่าพอเราไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงเราเห็นว่า ตัว stochastic มันลงมาอยู่ข้างล่าง2 time frame เนี่ยมันขัดแย้งกันนั่นหมายความว่า ถ้าจะเปิด sell ตอนนี้คิดว่าไม่เหมาะนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องรอก็คือ รอ divergence ใน time frame 4 ชั่วโมงที่ชัดเจนกว่านี้ ซึ่งผมคาดการตลาดเอาไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวไม่อาจจะไม่ถูกก็ได้นะ ก็คือการย่อตัวของราคารอบนี้เนี่ย มันน่าจะสามารถดีดทำ new high ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมเล็งเอาไว้ ทำ new high แล้วก็ทำ divergence ใน time frame 4 ชั่วโมง แล้วผมก็ค่อยจะหาโอกาสเปิด order sell เมื่อเวลานั้นมาถึงนะครับ ส่วนแนวต้านที่ เล็งเอาไว้นะครับ ก็คือแนวที่มัน มี confluence กันระหว่างเส้น trend line สีชมพูครับกับ แนวต้านในแนว horizontal line ซึ่งเป็น Fibonacci level นะครับ แนว เหล่านี้คือแนวที่ผมให้ความสนใจอยู่นะครับ เส้นนี้ปุ๊บลากมานั้น แนวต้านข้างบนที่ผมเล็งๆเอาไว้ก็ประมาณ 1,850 1,820 แถวๆนี้นะครับ คราวนี้ มี trick ที่จะฝากให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อาจจะทราบแล้วหรือบางท่านที่อาจจะยังไม่ทราบ คือถ้าสมมุติว่ามันมีเคสที่ ราคามันขยับขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมาใกล้กับแนว ต้านที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะแนวต้านที่มันมี confluence กันหลายๆ indicator เนี่ย เช่น มีทั้ง trend line มีทั้ง horizontal line มีทั้ง Fibonacci level พวกนี้เนี่ย มันจะเป็นแนวต้านหรือแนวรับที่ มีผลเชิงจิตวิทยาเยอะมาก ดังนั้นสิ่งที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นคือ Market Maker จะทำ false break หนึ่งครั้งแล้วก็จะทุบราคาลง ตัวอย่างให้ดูก็คล้ายๆกับอย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ยอย่างนี้เรียกว่า false break นะครับ อย่างนี้ก็เรียกว่า false break นะครับ นั้นผมก็เลยมองว่าถ้าราคามันไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วพอมาใกล้กับแนวต้านที่สำคัญเหล่านี้ครับ มันอาจจะเกิด false break หนึ่งครั้งแล้วก็ทุบราคาลงมาหนักๆ ขอให้ระวัง ในจุดนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ภายใน 2-3 สัปดาห์ 1 2 3 สัปดาห์ถัดจากนี้มันเกิดแน่ๆ เพียงแต่ว่ามันจะเกิดตรง 1,820 หรือประมาณ 1,850 หรือเปล่า แต่ว่าแนวที่ผม ฝากให้ระมัดระวังกันไว้นะครับ ที่จะเกิด false break ก็คือ แนวที่มี confluence กันระหว่าง horizontal line กับ channel line เส้นนี้นะครับ ขอให้ระมัดระวังตรงนั้น มันอาจจะเกิดตรงไหนไม่รู้ มันอาจจะราคาจะดิ่งขึ้นไปเลยวันจันทร์วันอังคารหน้าดิ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ได้ มันอาจจะไม่เกิดที่ 1,850 แต่อาจจะมาเกิดที่ประมาณ 1,900 ก็เป็นไปได้ หรือค่อยๆขยับขึ้นนะครับ ค่อยๆขยับขึ้น ขยับขึ้น ขยับขึ้น แล้วก็อาจจะมาชนตรงนี้ก็ได้ นั้นก่อนที่มันจะร่วงหนักๆเนี่ย มันจะเกิด false break หนึ่งครั้งก่อนเสมอๆ เกือบจะเสมอๆนะครับ เมื่อไหร่ที่มาถึงโซนนี้ให้ระวัง false break เอาไว้ด้วยนะครับ มี trick อีกนิดนึงอยากฝากเอาไว้นะครับ ฝากให้เพื่อนๆเอาไว้ว่า เนื่องจากวันพุธมันเป็นวันที่มีการแถลงของ FOMC กับคุณพาวเวลแถลง ดังนั้นราคามันมีโอกาสที่จะเหวี่ยง ขึ้นก็ได้เหวี่ยงลงก็ได้นะครับ แต่ว่าวิธีการสังเกตว่าตลาดมันมีแนวโน้มจะไปในทิศไหนในอนาคตหลังจากที่ข่าวนี้มันผ่านไปแล้วเนี่ย อันนี้ผมใช้มาหลายรอบแล้ว ก็พยายามดูสังเกตตลาดแบบนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณพาเวลจะพูดอะไรก็แล้วแต่ในวันพุธนะครับ สมมุติแกพูดแล้วมันทำให้ราคามันดิ่งลงอย่างเงี้ยครับ ดิ่งลงแบบแรงๆนะครับ แล้วจู่ๆ1 2 3 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ย มันดีด gap มันดีดขึ้นแล้วก็ไปปิด gap ที่เดิม สมมุติวันนั้นแกพูดแล้วราคามันดิ่งลงแล้วผ่านไป 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปปิด gap ที่เดิมมันบอกอะไรเรา ในกรณีนี้นี่มันบอกว่า Market Maker ยังไม่ต้องการให้ราคามันลงนะครับ เขาก็เลย ดันให้มันขึ้นไปปิด gap ที่เดิม อันนี้คือทริค ที่อยากให้สังเกตเอาไว้ สรุปง่ายๆก็คือ Market Maker ต้องการให้ตลาดไปทางไหน ถ้ามันมีเหตุการณ์ผิดปกติ ที่ทำให้ตลาดมันเหวี่ยงไปผิดทาง เขาจะทำให้มันกลับไปที่เดิม ก็คือมีการปิด gap นั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบทวิเคราะห์ในสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามมีข้อสงสัย หรือข้อคอมเมนต์นะครับ ก็ทิ้งกันไว้ท้ายคลิปก็เราก็จะมาคุยกันท้ายคลิปนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้มีกลุ่มไลน์มีเพจ อะไรนะครับ ก็เป็นการแชร์ลิงก์ประสบการณ์ เทรดร่วมกันนะครับ ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ